ซึ่งสไลเดอร์นี้มันก็จะพาเราลงน้ำเหมือนกัน ไปค่ะโอ้โหเดี๋ยวนะทำไมท่อมันแคบเหลือเกิน ดูหางนางเงือกโผล่ทุกคนคิดดูนี่เห็นไหมนี่ โอ้โห ท่อแคบเกินเอายังไงโอ้โหลงแบบนิ่มนวลนะคะ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาแต่งเป็นนางเงือกกันนะคะซึ่งตอนนี้ในเกม Roblox เนี่ยมันก็มีหางนางเงือกขายแล้วนะ เมื่อก่อนคือแบบว่าแทบไม่มีเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะมีแบบว่าเป็นชุดหางนางเงือกขาย เอาแหละเดี๋ยวเรานะคะ มาเลือกกันดีกว่าว่าเราจะเอาหางนางเงือกสีอะไรดี ความจริงนะพี่นิวลังเลระหว่างสีชมพูกับเอ่อสีฟ้านะคะ แต่พี่นิวชอบสีฟ้านะคะ ก็ขอเป็นหางนางเงือกสีฟ้ากันแล้วกัน เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูนะคะ นี่มันจะมีให้เราแบบว่าลองใส่ด้วยนะ พอใส่เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ เฮ้ยจะบอกว่ามันเป็นชุดนางเงือกที่แบบว่าดูเหมือนมากๆเลยนะคะแปดสิบ Robux อ้าวจัดไปโลดเท่านั้นยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยลองมาซื้อชุดนางเงือกดีกว่านะ เพื่อความเหมือนยิ่งขึ้นเราก็ต้องทำการซื้อสีนี้ไปเลยนะคะ จะได้ดูเหมาะกับหางนางเงือกสีฟ้าของเรา มาลองใส่กันดูก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเลือกซื้อเสื้อผ้าเนี่ย เราต้องลองใส่กันดูก่อน ตอนนี้พี่นิวก็ได้ลองใส่เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้อ้าวก็ยังได้อยู่ไปห้าสิบ Robux มาทำการแต่งตัวเป็นนางเงือกกันเลยนะทุกคน ไปเลยจ้า นี่ค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะ เดี๋ยวขอใส่หน้าตางนางเงือกสวยๆเข้าไปเลยแล้วกัน จะได้ดูเป็นนางเงือกที่สวยสมจริงนะคะ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้พี่นิวก็เป็นนางเงือกเต็มตัวแล้วนะ แต่ว่าขอไม่เปลี่ยนทรงผมแล้วกันนะคะ ทุกคนงงว่า เอ๊ะ แล้วพี่นิวมาแต่งตัวเป็นนางเงือกทำไม ก็เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปเล่นใน map สวนน้ำนะคะ แล้วก็ไปเป็นนางเงือกเข้าไปเล่นใน map สวนน้ำกัน ไปดูกันนะคะว่าผู้คนจะแตกตื่นหรือเปล่าเมื่อมีนางเงือกไปเล่นสวนน้ำนะคะ และเราก็เข้ามาอยู่ใน map สวนน้ำแล้วนะคะ Water Park เอาไปเลยจ้า นี่นะพี่นิวก็แต่งเป็นนางเงือก เพื่อที่จะมาเล่นสวนน้ำนะงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปเล่นน้ำกันดีกว่านะ จะบอกว่าคนขายบัตรนี่ก็คือหน้าเดิมเลยนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าครั้งนี้เขาไปสักมาเพิ่ม ไปกันเลยค่ะ ไปเล่นน้ำกันดีกว่า วันนี้เรามาเป็นนางเงือกเล่นน้ำอุ้ยจะบอกว่าไม่ได้เล่นแบบนี้มานานมากเลยนะทุกคนนะ เนี่ย ไปเลยโอ้โหมาดูการแหวกว่ายของนางเงือกกันนะคะ จะบอกว่าหางไม่กระดิกเลยนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่เฮ้ยเหมือนนางเงือกจริงอ่ะดูดิ เฮ้ยดูดูหาง ดูหางโผล่ทุกคน <laughs> ดูหางดิเออหางมันแบบว่าน่ารักมากเลยหางชี้แบบนี้เลยนะเอาสวัสดีเพื่อน เราคือนางเงือกแหละ เอาเพื่อนจะถอยหนีทำไมล่ะทำไมเพื่อนเราเดินถอยขนาดนั้นเดี๋ยว <laughs> กลัวนางเงือกเหรอ นี่เราเป็นนางเงือกนะแต่เราไม่กินคน แล้วเพื่อนก็เดินมาหาเรานะคะสวัสดีเพื่อนอ่าสวัสดีจ้า ว่าไงเพื่อน อะไรอ่ะ two people be my girl ฉันมีแฟนสองคน ฮะ อะไร อะไรของนาย ฉันเป็นนางเงือกนะ แล้วนายจะมาบอกทำไมว่านายมีแฟนสองคน งั้นเราไปแหวกว่ายต่อกันดีกว่านะทุกคนนะ นี่งงอะดิ งงอะดิว่ามีนางเงือกมาว่ายอยู่ได้ไงเนี่ย เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยน่าเกลียดจัง เอาเฮ้ย <laughs> เอาแล้วเพื่อนเราเป็นอะไรอ่ะโอเคหรือเปล่าวะฮะเออเพื่อนเราเป็นอะไรอย่าบอกนะว่าจะกลิ้งตกสระไปอ่ะเออเป็นท่าใหม่เหรอเป็นท่าลงน้ำแบบใหม่นะคะเอาจริงดิอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะแต่งตัวเหมือนกันเลยอ่ะแต่ว่าแตกต่างกันที่แบบว่าสีผมนะคะเฮ้ยน่ารักอ่ะสองคนนี้คือแต่งตัวน่ารักมากเดี๋ยวเรานะคะไปทำการเล่นสไลเดอร์กันดีกว่านะคะใส่หางนางเงือกก็จะแบบว่าเอ่อขึ้นบันไดลำบากนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปอีกนะอ่ะขึ้นไปค่ะนี่ขึ้นมาสูงขนาดนี้เลยเอาติดหางนางเงือกติดโอ้โหรู้สึกว่าการเป็นนางเงือกเราเข้ามาเล่นนี่มันลำบากก็ไม่รู้แล้วเราก็ขึ้นมาขนาดนี้เลยนะคะอ้าวอ้าวเดี๋ยวเรานะลองกระโดดลงไปดีกว่าไปวู้เอาไว้ดู <laughs> ติด springboard เมื่อกี้ติด springboard อีกนะอ่ะตอนนี้เราก็กระโดดลงมานะคะจะบอกว่ามันมากเลยแต่ว่าพี่นิวขำหางนางเงือกมากเลยอ่ะตอนที่นางเงือกกำลังว่ายน้ำนะคะทำไมหางมันชี้ขนาดนั้นต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปทำการเล่นสไลเดอร์กันดีกว่านะอ่าเดี๋ยวมาสไลเดอร์ตรงนี้กันดีกว่าจะเห็นว่าทำไมมันดูแบบโอ้โอ้ เดี๋ยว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  วันหนึ่งวันหนึ่งโอ้โหขึ้น
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
มาแบบ
I always take what I want and I always get it one hundred.
เดี๋ยวโอ้ถ้า จะขึ้นมาไว
Don't need a bank, no I'm funded.
ขนาดนี้ โอ้โหเดี๋ยว นะเอาถึงยังโอ้อะไร
Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something.
เนี่ยโอ้ยทุกคน
Don't take for granted, stay humble.
คือแบบว่ามันเป็น มุมมองที่หนึ่งนะคะ
Now wake it's time to look at the enemy.
จะมองไม่เห็นตัวนางเงือกโอ้ เดี๋ยวโว้ มานี่เลยเหรออ่าตอนนี้นะคะพี่นิวก็เอ่อเอ่ออยู่ในน้ำแล้วนะคะเหมือนกับว่าเมื่อกี้นี้เรานะคะไปเล่นสไลเดอร์แบบว่าเลื่อนขึ้นน่ะแล้วมันก็พาเรามาตรงนี้เลยโอ้โหเฮ้ยตรงนี้แบบว่ามีสไลเดอร์ด้วยนะคะเอ้าเดี๋ยวเรามาสไลเดอร์ตรงนี้กัน ไปค่ะโอ้โหนางเงือกนางเงือก
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I
ใจเย็นนะ นางเงือกนะ เฮ้ยสไลเดอร์นี่
don't need a bank, no I'm funded.
สวยนะ ข้างๆนี่เป็น
Play the game like it's nothing.
แบบว่า
I'm always thankful for something.
มองเห็นทิวทัศน์ได้สอง ด้านเลยนะคะ
Don't take for granted, stay humble. Now wait,
โอ้โหยังไงยังไงโอ้
it's time to look.
โหปุ้งเลยปุ้งทีเดียวนางเงือกโอเคไหมนางเงือกนางเงือก <laughs> นางเงือกสุกเวียนหัวแล้วนะไงสวัสดีเพื่อนมานั่งทำอะไรอ่ะไม่ไปเล่นน้ำกันหรออ้าวมานั่งทำอะไรอ่ะ อ้าวเฮ้ยอ้าวอุ้ยทักปุ๊บตายปั๊บเลยขอโทษนะเพื่อนนะเราไม่ได้ตั้งใจชวนคุยปุ๊บคือแบบตายปั๊บเลยนะคะโอ้ว้าวนี่เธอแต่งตัวเป็นนางฟ้าเหรออ้าวอ้าวเดี๋ยว <laughs> ไม่อยากคุยกับนางเงือกเหรอตรงนี้มันมีให้เรา teleport ไปนะฟึบอ่าแล้วเราก็จะขึ้นมาบนนี้นี่ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วมันก็จะมีแบบว่าอ่ะสไลเดอร์ให้เราเล่นตรงนี้นะไปค่ะ นี่ก็จะ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
เห็นเป็นมุมมองแบบนี้นะใน map นี้คือเพื่อความสมจริงนะคะ
I always take what I want and I always give it one hundred.
เราจะไม่เห็นตัวเองตอนที่เราส
Don't need a bank, no I'm funded.
ไลเดอร์
Play the game like it's nothing.
แต่เรา จะเห็นมุมมองตอนที่เรา
I'm always thankful for something.
กำลังสไลเดอร์ลงไป
Don't take for granted, stay humble.
นะคะ โอ้โห
Now wake
โอ้โหโอ้โหนางเงือกหัวกระแทกขอบสระหรือเปล่าไหวนะนางเงือกนะโอเคนะ <laughs> ไม่อยากเชื่อเลยว่านางเงือกจะมาเล่นสวนน้ำแบบนี้นะคะอะไรเนี่ยมีคนไทยไหมอ้าว ถ้าเกิดเราบอกว่าเราเป็นคนไทยแล้วพี่นิวก็ตอบไปว่ามีนะคะการที่เราแต่งตัวเป็นนางเงือกนั้นเขาอาจจะจำพี่นิวไม่ได้ก็ได้นะพี่นิวมาเล่นกันไหม <laughs> สรุปเลยนะคะว่ารู้จักพี่นิวนะคะอ่ะแล้วตอนแรกถามว่ามีคนไทยไหมเอ๊ะเราก็นึกว่าไม่รู้จักเราตอนนี้เราเปลี่ยน map แล้วนะมาเล่นอีก map หนึ่งอ่ะมาดูกันนะคะซึ่ง map นี้ก็เป็น map สวนน้ำเหมือนกันนะโอเคเราจะไปอ่างไหนดีอ่างนี้ละกันนะคะไปอ่างนี้ละกันนะไปจ้านี่ค่ะแล้วน้องแฟนคลับอ่ะใช่คนเดิมปะเนี่ยเดี๋ยวทำไมผมไม่มีครั้งนี้ผมหายไปไหนแล้วคนนี้คือคนที่ทักพี่นิวเมื่อกี้นะคะอ้าวไปจ้า นางเงือกเล่นสไลเดอร์จ้าเฟิร์ฟเอาไหนละน้ำเดี๋ยว <laughs> เอ้เราก็นึกว่าจะสไลเดอร์มาตรงน้ำอ๋อนี่ไงสระว่ายน้ำอยู่นี้โอ้โหเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งคือสไลเดอร์เยอะกว่าน้ำในสระอีกนะ <laughs> ทำไมสไลเดอร์เยอะขนาดนี้นี่ค่ะแล้วเราก็กระโดดลงมานะคะทำไมบ่อมันดูตื้นจังเลยล่ะหรือว่านี่คือบ่อเด็กเอาแหละเดี๋ยวเรานะคะจะขึ้นไปเล่นสไลเดอร์สีส้มนะคะเพื่อที่จะสไลเดอร์ลงมาในน้ำมาเลยสไลเดอร์สีส้มเป็นยังไงยังไงต้องกดปุ่มเหรอกดปุ่มไปจ้ะอ่ะแล้วก็เข้าไปเอาเข้าไปแล้วเข้าไปในแคปซูลนะคะโอ้ แล้วก็ยังไงคะโอ้โหโอ้โหหมุนติ้วเลยนางเงือกหางขาดปะเนี่ยโอ้ <laughs> ถ้าจะลงมาแรงขนาดนี้ต่อไปเรามาเล่นสไลเดอร์สีขาวดีกว่านะซึ่งสไลเดอร์นี้มันก็จะพาเราลงน้ำเหมือนกันไปค่ะโอ้โหเดี๋ยวนะทำไมท่อมันแคบเหลือเกินดูหางนางเงือกโผล่ทุกคนคิดดูนี่เห็นไหมนี่โอ้โหท่อแคบเกินอะยังไงโอ้โหลงแบบนิ่มนวลนะคะแตกต่างจากสไลเดอร์สีส้มเมื่อกี้นี้เฮ้ยอยากเล่นสไลเดอร์สีเขียวว่าต้องไปขึ้นด้านไหนอ๋อมาขึ้นด้านนี้นะคะมาเลยค่ะเราจะมาเล่นสไลเดอร์สีเขียวกันจะบอกว่าสไลเดอร์นี้นะคะก็ต้องนั่งอ่างนะทุกคนนี่นั่งอ่างแบบนี้นะคะ อ่ะไปไปจะเอารอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งไป แล้วมันก็จะพานางเงือกนะคะลงไปในน้ำนะคะนี่น้องแฟนคลับบอกว่าป้ายนะคะลงแบบนิ่มนวลนะคะเออเอา <laughs> ไม่นิ่มนวลแล้วแหละความขนาดนี้อ่ะตอนนี้เราก็ได้ลองเปลี่ยน map กันอีกรอบหนึ่งนะอ่ะมาดู map นี้กันซึ่ง map นี้นะเป็นสวนน้ำอีก map หนึ่งที่สวยมากเรามาเล่นตรงนี้กันดีกว่าโอ้โหจะบอกว่าอันนี้น้ำลึกนะคะนี่ไอ้นางเงือกแบบเราเนี่ยว่ายได้แบบสบายสบายเลยนะคะว่ายแบบหางไม่โผล่ด้วยอ่ะเออแบบนี้โอเคเลยมาเล่นนี่กันดีกว่านะคะอันนี้ก็โอ้ย ใจเย็นนะนางเงือกลุกขึ้นมาก่อนอ่ะเอาหลบกระโดดไป ฮึบเอาโจ้ได้อยู่นะเอ้ยนางเงือกเก่งนางเงือกเก่งเวอร์นี่เป็นไงอ่าโดดหลบได้แบบสบายๆนะคะนี่เลยเราต้องมาขึ้นบันไดสีเหลืองตรงนี้เลยนะเพื่อที่จะไปเล่นสไลเดอร์ใสๆตรงนู้นเนี่ยค่ะเป็นสไลเดอร์ที่น่าเล่นมากเลยนี่แล้วน้องแฟนคลับเราก็เข้ามาเล่นด้วยเอาครั้งนี้ผมกลับมาแล้วนะคะแบบเมื่อกี้นี้ไม่มีผมไปค่ะ โอ้ โหดูดีอ่าโอ้ยืนเลยเหรอเออน้องแฟนคลับเราเก่งอ่ะยืนเลยจ้าเออโอ้ตอนนี้นางเงือกนอนแล้วนะคะนางเงือกนอนแล้วในขณะที่น้องแฟนคลับเรานั้นยืนเก่งมากไปค่ะโอ้โหดูดีนะคะเอาเฮ้ยหางจมเลยเอาละค่ะวันนี้พี่นิวก็ได้พานางเงือกนะคะเข้ามาเล่น map สวนน้ำในเกม Roblox นะคะนี่ไม่เคยแต่งเป็นนางเงือกเข้ามาเล่นเลยนะจะบอกว่าพอเราแต่งเป็นนางเงือกเข้ามาเล่นในสวนน้ำเนี่ยมันก็ดูตลกดีนะทุกคนแต่อาจจะลำบากนิดนึงนะคะเพราะว่าหางมันดูเกะกะก็ไม่รู้ <laughs> เวลาเราจะปีนบันไดเวลาเราจะสไลเดอร์ลงมาเนี่ยมันก็ดูติดๆนะแต่ว่าก็สนุกมากเลยนะที่ได้แต่งตัวเป็นนางเงือกเข้ามาเล่นในแมปสวนน้ำวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะพร้อมน้องอ่าแฟนคลับนะคะไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆมาเลยตอนนี้เราขึ้นมาด้านบนแล้วโอ้โหมีเยอะมากเลยเลือกไม่ถูกเลยเนี่ยว่าจะเล่นอันไหนขอเป็นนี้แล้วกันนะคะ ไปค่ะไปแบบง่ายๆไม่ง่ายเท่าไหร่ <laughs> นางเงือกนางเงือกเอาไหวปะเนี่ยโอ้โหจะจะหลุดไหมเนี่ยโอเคโอเค โอ้โหหน้าไถไปกับพื้นเลยนางเงือกในขณะที่น้องแฟนคลับเรานั้นนะคะลงมาท่าสวยมากแล้วดูนางเงือกนะลงมาท่าอะไรเนี่ยเฮ้ย
Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake.